สปาเกตตี้ซอสตับทำง่ายใน ห้า นาที เป็นเมนูอาหารที่เหมาะสำหรับวันเร่งรีบ สูตรนี้เราทำให้ลูกกินประจำเก็บได้ สอง อาทิตย์ เอาออกจากช่องแช่แข็งแล้วใส่ไมโครเวฟใช้ไฟ สามร้อย วัตต์นาน ห้าถึงหก นาทีระหว่างรอเราก็มาต้มเส้นสปาเกตตี้กัน
ที
ครบ ห้า นาทีแล้วจะบอกว่ากลิ่นหอมมาก ชิมดูแล้วรสชาติยังไม่เพี้ยนนะ เอาเส้นสปาเกตตี้มาคลุกกับซอสได้เลย หลังจากนั้นก็จัดจานเสิร์ฟได้ มื้อนี้เสิร์ฟพร้อมบรอกโคลีและก็มะละกอ แต่ว่าเวลาให้กินเราจะเอาผลไม้ออกก่อน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวลูกจะกินผลไม้จนอิ่มและไม่กินข้าว และรสชาติหวานของผลไม้บางทีทำให้ลูกรู้สึกว่าอาหารไม่อร่อย ทำให้เขากินข้าวได้น้อยลง เราลองเปลี่ยนมาเสิร์ฟผลไม้ทีหลัง แล้วถ้าวันไหนเขากินข้าวได้เยอะ เราจะเพิ่มผลไม้ให้เขา หนึ่งถึงสอง ชิ้น เราทำแบบนี้มาประมาณเดือนหนึ่ง พบว่าลูกกินข้าวได้เยอะขึ้นจริงๆ ไม่รู้ว่าเขามีการเรียนรู้หรือว่าเขาโตขึ้น แต่แบบนี้แม่ happy และก็เลยเสิร์ฟทีหลังตลอด และเมนูซอสตับบางทีเราก็จะใส่เป็นเส้นพาสต้านะ เขาก็กินดีเหมือนกัน สูตรนี้น่าจะลงตัวแล้ว เพราะว่าทำมาหลายรอบแล้วลูกก็ชอบทุกรอบเลย แต่มันก็จะเลอะเทอะหน่อยนะทุกคนก็ต้องทำใจ วันนี้แตงกวาถือว่ากินได้เยอะนะคะ เราก็เลยเพิ่มมะละกอเป็นรางวัลให้หนึ่งชิ้น นาง happy มากนะทุกคนกินไม่เหลือเลย ถ้าเป็นผลไม้คือนางชอบทุกอย่างไม่มีอันไหนไม่ชอบ เด็กอ้วน